สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Membership Program นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัคร Membership รายเดือนเข้ามานะครับก็ขอกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับในการเป็น Membership ครั้งนี้นะครับเพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีการ Live คิว แอนด์ เอ โอเคไหมครับ จะมีการไลฟ์แบบตอบคำถามพิเศษนะครับ เป็นถามมาตอบไป ซึ่งจะไม่ได้ Public ทั่วไปนะ จะเฉพาะคนที่เป็นสมาชิก Member เท่านั้นนะครับ แล้วคิดดูสิ สามารถถามคำถามได้เลยอะเพราะปกติ private coaching ของครูเนี่ยก็ราคาสตาร์ทก็ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ ที่จะมาสามารถถามคำถามแต่อันเนี้ยสามารถถามได้ฟรีที่หน้าไลฟ์เลยนะครับ ก็ใครมีปัญหาใน relationship นะครับ ความสัมพันธ์แบบไหนหรือว่ายังโสดอยู่อยากมีแฟนครูคะหนูทำแบบเสน่ห์แบบนี้ได้ไหม ถ้าเกิดผู้ชายนัดไปแล้วหนูเจอหนูทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยคุณถามมาได้เลย ได้คุยแบบใกล้ชิดเลยนะครับ และที่สำคัญจะมีวิดีโอลับด้วยที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน มันจะเป็นโบนัสพิเศษ มันคล้ายๆกับมินิคอร์สย่อมๆเลยที่คุณเอาไปทำได้เลยโบนัสที่ สาม คือคุณจะได้อีบุ๊กสามสิบเก้า ประโยคพูดให้ผู้ชายเปย์มันจะเป็นประโยคที่ผู้ชายฟังแล้วมันชโลมใจอ่ะ มันรื่นหูอ่ะนะครับ มันจะรู้สึกว่าโอ้โหคุณนี่น่าทะนุถนอม คุณแบบเป็น rare item เป็นผู้หญิงเลอค่าล้ำค่า โอเค เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็อยากจะให้พูดคุยแนะนำตัวนะครับ เราสร้าง community ตรงนี้กันขึ้นมาเนี่ยให้เป็นที่ของแห่งการพัฒนาตัวเองนะครับสู่การเป็นผู้หญิงเลอค่า เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ยคือเราอยากจะมาพัฒนานะครับให้ประเทศของเราเนี่ย ตื่นรู้กันเรื่องความรักเยอะๆ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเยอะๆ ตื่นรู้ด้านการพัฒนาตัวเองเยอะๆ เพื่อที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อคุณรู้รู้อะเห็นภาพของชีวิตที่ดีขึ้นอะคุณจะตัดสินใจในความรักเลือกคนที่ใช่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับประสบความสำเร็จในความรักแล้วก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะในทุกๆไลฟ์ทุกๆคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันช่วยคุณได้เยอะมากนะครับคอนเทนต์มันมีประโยชน์มาก ผมตั้งใจทำตรงนี้มาเพื่อช่วยผู้หญิงไทยช่วยเหลือคนไทยจริงๆนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใน Membership ครับว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้างเจอกันในคลิปหน้านะครับ